เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ คำพูดสุดท้ายของพระเยซู ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บัดนี้ข้าพระองค์จะไม่อยู่ในโลกนี้อีก แต่พวกเขายังอยู่ในโลกนี้ และข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ ข้าแต่พระบิดาผู้บริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาบรรดาคนที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ เพื่อเขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนอย่างข้าพระองค์กับพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่สิบเจ็ดข้อที่เก้าถึงยี่สิบหก เก้า ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อพวกเขา ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลก แต่เพื่อคนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะว่าเขาเป็นของพระองค์ สิบ ทุกคนที่เป็นของข้าพระองค์ก็เป็นของพระองค์ และทุกคนที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ได้รับเกียรติในตัวพวกเขา สิบเอ็ด บัดนี้ข้าพระองค์จะไม่อยู่ในโลกนี้อีก แต่พวกเขายังอยู่ในโลกนี้ และข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ ข้าแต่พระบิดาผู้บริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาบรรดาคนที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ เพื่อเขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนอย่างข้าพระองค์กับพระองค์ สิบสอง เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่กับพวกเขา ข้าพระองค์ก็พิทักษ์รักษาเขา ผู้ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ และข้าพระองค์ปกป้องพวกเขาไว้ และไม่มีใครในพวกเขาพินาศนอกจากลูกแห่งความพินาศ เพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ สิบสาม แต่บัดนี้ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลก เพื่อให้เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม สิบสี่ ข้าพระองค์มอบพระดำรัสของพระองค์ให้แก่พวกเขาแล้ว และโลกนี้เกลียดชังเขา เพราะเขาไม่ใช่ของโลก เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก สิบห้า ข้าพระองค์ไม่ได้ขอให้พระองค์เอาพวกเขาออกไปจากโลก แต่ขอให้ปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย สิบหก พวกเขาไม่ใช่ของโลก เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก สิบเจ็ด ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง สิบแปด พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกอย่างไร ข้าพระองค์ก็ใช้พวกเขาไปในโลกอย่างนั้น สิบเก้า ข้าพระองค์แยกตัวให้บริสุทธิ์เพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เพื่อให้เขารับการแยกให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง ยี่สิบ ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อทุกคนที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของพวกเขา ยี่สิบเอ็ด เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์ผู้เป็นพระบิดาสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ยี่สิบสอง เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์กับข้าพระองค์ ยี่สิบสาม ข้าพระองค์อยู่ในพวกเขาและพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ยี่สิบสี่ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ อยู่กับข้าพระองค์ในที่ที่ข้าพระองค์อยู่นั้น เพื่อพวกเขาจะได้เห็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนที่จะทรงสร้างโลก ยี่สิบห้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงธรรม โลกนี้ไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพระองค์รู้จักพระองค์ และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ยี่สิบหก ข้าพระองค์ทำให้พวกเขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะทำให้เขารู้อีก เพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์นั้นจะอยู่ในเขา และข้าพระองค์อยู่ในเขา เนื้อหา คำพูดสุดท้ายของชายที่กำลังจะตายมักจะมีความสำคัญมากและต้องให้ความสนใจสูงสุด ที่สำคัญกว่านั้น เราควรใส่ใจเป็นพิเศษกับคำพูดสุดท้ายของพระเยซูก่อนที่พระองค์จะจากโลกไป เพราะคำพูดเหล่านั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อคุณพ่อฝ่ายวิญญาณในองค์พระผู้เป็นเจ้าของผมกำลังจะจากโลกไป ท่านส่งคนมาตามผม แต่เป็นช่วงที่ผมเดินทางไปที่อาคูเร เมืองหลวงของรัฐไนจีเรียตะวันตก เพื่อเทศนา จนถึงวันนี้ ผมยังคงหวังว่าจะได้อยู่ที่นั่นเพื่อฟังสิ่งที่คุณพ่อท่านต้องการบอกผมในช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตของท่าน ในยอห์น บทที่สามข้อที่สิบหก สิบหก พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ย้ำอีกที พระเยซูตรัสว่าพระเจ้าทรงรักคนทั้งโลกและส่งพระองค์มาตายเพื่อทุกคน แต่เมื่อพระองค์กำลังกล่าวคำอธิษฐานครั้งสุดท้ายในยอห์น บทที่สิบเจ็ดข้อที่เก้า เก้า ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อพวกเขา ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลก แต่เพื่อคนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะว่าเขาเป็นของพระองค์ ข้อสังเกต พระเยซูตรัสว่า ฉันไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลก ฉันอธิษฐานเพื่อผู้คนที่พระองค์ประทานให้ฉันเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าหากใครไม่ได้เกิดใหม่ เขาหรือเธอจะไม่สามารถสัมผัสกับผลประโยชน์บางอย่างของความรักของพระเจ้าได้ ที่จริงแล้ว พระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์จะทรงปฏิเสธคนเช่นนี้ต่อหน้าพระบิดาในวันพิพากษา มัทธิว บทที่สิบข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบสาม สามสิบสอง เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ สามสิบสาม แต่ผู้ใดจะไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย พวกเราที่เกิดใหม่อย่างแท้จริงจะต้องใส่ใจคำพูดสุดท้ายของพระเยซูก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงบนกางเขนและสิ้นพระชนม์ ในคำอธิษฐานครั้งสุดท้ายในยอห์น บทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ก่อนที่พระองค์จะถูกจับกุมและตรึงกางเขน พระองค์ตรัสว่า ยี่สิบ ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อทุกคนที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของพวกเขา ยี่สิบเอ็ด เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์ผู้เป็นพระบิดาสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นประมุขของคริสตจักรแล้ว การที่ผู้เชื่อเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นมีความสำคัญมาก พระสิริของพระเจ้าจะปรากฏแก่คริสตจักรก็ต่อเมื่อมีความสามัคคีและเมื่อคริสเตียนมีใจเดียวกันเท่านั้น ในสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสามข้อที่หนึ่งถึงสาม หนึ่ง ดูเถิด เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว สอง เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรน ไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน สาม เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยน เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ พระคัมภีร์บอกเราว่าการเจิมน้ำมันและพรของพระเจ้าจะไหลลงมาอย่างเสรีภายในคริสตจักรของพระองค์เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกันในฐานะพี่น้อง ท่านไม่ควรโกรธเคืองหรือแสดงความอาฆาตพยาบาทต่อพี่น้องในพระคริสต์ของท่าน แม้ว่าคริสเตียนจะสังกัดนิกายอื่นและท่านมีความเห็นไม่ลงรอยกัน โปรดจำไว้ว่าท่านทั้งคู่เป็นของพระเจ้า และคริสเตียนทุกคนเป็นลูกของพระองค์ ท่านที่รัก จงแสดงความรักต่อคริสเตียนที่อยู่รอบตัวท่านเสมอ แม้ว่าท่านจะมีความเห็นไม่ลงรอยกันก็ตาม จงตั้งใจที่จะเคารพคำพูดสุดท้ายของพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอดของท่านโดยพยายามสร้างความสามัคคีกับผู้เชื่อคนอื่นๆ เอเฟซัส บทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสาม หนึ่ง เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้น สอง คือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทน จงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก สาม จงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้น โดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา โปรดช่วยให้ข้าพระองค์เคารพคำพูดสุดท้ายของพระเยซู องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา โดยการรักคริสเตียนทุกคนทั่วโลก แม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกัน ในพระนามพระเยซู อาเมน